สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับชมช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ ดูค่ะย่าพา นั่งทำงานอยู่ตรงนี้ทั้งวันนะคะ มีเตาถ่านผมเด้อพี่น้อง
เออ ใส่เตา
ใส่เตา เอาเล็กซี่ร่นไฟแล้วก็เอามาเสียบนี่ละ
อย่าง
เจาะรูนะคะ เจาะรูตีนติบ เป็นยางเนาะเดี๋ยวนี้เนาะพลาสติกเนาะ
ยางพารา
บ่มีหรอบ่ไม้ตาล
มีอยู่ ทางอื่นเขาเจ้าว่ามาขายก็บ่ได้
ใส่ไม้ยางพาราเด้อพี่น้อง
ร้านเขาซักก็ คน
นี่นี่ยาผ้าเจาะแบบนี้ให้เบิ่ง นี่เจาะเป็นรูแบบนี้
มา มาแรง บ่ใส่ไฟใส่สิได้
เจาะแบบนี้
มันขี้บ่เข้า
เดี๋ยวทำเสร็จค่อยลงขายนะคะเผื่อมี เอฟ ซี สนใจเนาะ ให้ยาผ้าดีเห็ดกันด้วยค่ะ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีคนจองหรือยังนะ มีคนจองหรือบ่ยาย
มีอยู่
มีอยู่เนาะ
เออไปสอนเขาเจ้าแน่
ตอนนี้มีคนจองด้วยแล้วนะคะ
รับบ่ได้ดอกเฒ่าละ เฮาบ่ให้กินเพราะว่าเฮาขี้ถี่ กินโลด
เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวให้พ่อแล้วนะคะ เอฟ ซี มาค่ะ เอฟ ซี กินข้าวกับย่าพา ข้าวแรงนะคะ เจียวปลาแดกนะคะ ผัก ยังก็ใบบัวบก
อืม
แกงขี้เหล็กนะคะ
แกคือแกหอย
ใส่หอยใส่หนังเค็ม
ไข่มดแดง
มดแดงจักอยู่ใส่ดอก หายากยากค่ะพี่น้อง ปีนี้มดหายากมาก ส่วนปู่ผ่องก็นั่งทานอยู่มุมนู้นนะคะ แยกวงเอาแยกวง
ปูหอยใส่ขี้เหล็ก ได้ทีละ แล้วก็นอน
กินแล้วก็นอนแม่บอกไม่ต้องอะไรมากมายตอนเย็นนะ
เขาเลี้ยงขักเนาะ
เหี่ยวอีหลิข้าวเย็นอ่ะเขาบ่ได้อุ่นใส่เด้อ ไว้ต้มให้เด้อดอก ข้าวเย็นโป๊ะนิดเดียวนั่นนี่ เป็นตาแซ่บแท้ยาพากิน หมดผักชะอมบ่นี่ ผักเน่าป้านน้องห้อง ระวังคนเห็น ขนาดว่าเลือกแล้วเด้นะ เอาตากเส้นน้ำขี้ดินไง
อ่อนอยู่
อืม
ยังกินบ่เบิด
ตอนมาเขาก็เลือกอยู่
งอกหน้าขึ้น
โอ้กระตำกุ้งเนาะ ตำกุ้งผักหนอก พูดน่ะจูบบักหอย
หอยอัน หิน
หอยขม
หอยหิน
จุบ
น้ำไม่มุ่น
ที่เพิ่นงมมาขายนะบ่
เออ
มันเป็นเหลี่ยมเนาะเลยเอิ้นหอยหินแม่นบ่
อาบน้
หอยมันเป็นเหลี่ยม ซื้อกินทุกอย่างปีนี้พี่น้องเอ้ย ยาพาบ่ได้ไปหาดอกดิซัน อาบน้ำเรียบร้อย
ำอาบแล้ว ห่อนโพดเนาะ
วันนี้ร้อนมากร้อนจริงๆ เอฟ ซี ปวดหัวสุดๆเลย กลางวันต้องไปอยู่ตามใต้ต้นไม้นะคะอยู่ในบ้านไม่ได้นะร้อนมาก อีหยัง เราว่าหยังเบ๊ ลาวผักใส่อยู่ยาย
อืม
ลาวผักใส่จ้ำแจ่วเข้ากันคัก ใบบัวบก ผักหนอกบ้านเราเอิ้นผักหนอก เกิดตามริมห้วยนะคะหอมมาก รสชาติขมนิดหน่อย เข้ากันคักกับตำกุ้งฝอยเนี่ยโอ้
อืม กับแกงน้ำใหม่ก็แซ่บ
แกงหน่อไม้บ่เบ๊ะ บ่ได้กินโดนแล้วเนาะแกงหน่อไม้เนาะ
เวทนอกเลย
อันต้มมันยังยังอยู่เด้ในตู้เย็นน่ะ
ยัง
เจ้าคือบ่หมกกิน ของแม่ใหญ่อันแม่ใหญ่ข้างเฮือนเพิ่นเอาให้นี่ของเพื่อนบ้านเอาให้ ตั้งแต่สมัยพุ่นบ่ที่ข่อยอั่นแกะต้มน่ะบ่
เออก็ที่สมัยตัว
ปาด
แกไว้ฮะ
มันบ่เสียดอกมันเป็นแหนงมันอยู่เป็นบ้องไผบ้องมัน
บ่เสียแล้วเนาะเฮาใส่ตู้ไว้จ้ะ
อืม
น้ำใหม่ยังคือกัน
พูดน่ะยาพา
เสียนกอยู่
มุกใส่เขียดน้อยเบะ เจ้าก็อย่าต้มซั่วเบิดแล้ว
เออ
เอาไว้อั่นใส่อันหมกพร้อม หมกกิน โอ้ยเรากินผักเป็นตาแซ่บอีหลี ยาพา
อืม
ไม่คือปิดเร็วเถอะทิพเขา
ก็เลย
คือปิดเร็วเถอะอิ่มแล้วบ่
ไม่ไปตัวสีเศร้าหรอกอืม
มาอื่นอีหยัง
ป่นปลาทู่ป่นปลาอันนั้นน่ะ ก็พักมันก็แซ่บล่ะ
ปุ่น อืม
ป่นปลานิ่นน่ะ เมื่อป่นแซ่บด้วย
อืม เฮ็ดกินโลดป่นน่ะละมันกินง่าย กินกับผักกับหญ้าแซ่บ กินกับข้าวสวยก็แซ่บหุงข้าวให้เรากินนะเบะ กินข้าวเหนียวมานี่ หมู่บ้านกินข้าวสวยอยู่มื้อนี้กินข้าวเหนียว ก้มคักก้มแน่ก้มกิน
อืม
ผู้เฒ่า โอเคนะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ
กินข้าวหนักก็เอาขี้เหล็ก
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ากันอยู่บ่ ผักหนอกกับออมขี้เหล็ก
อืม
มันมีเจลอยู่ในจำเจลเอา
อ่อนเนาะ
อืม อ่ะยังโจกอีกอยู่บ่เนี่ยยังแซ่บอยู่